ฉันพอจะเดาเองถูกว่าแกคงน่าจะเป็นแค่คนสวนอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ <laughs> ดูจากสภาพแบบนี้เนี่ยคงไม่พ้นคนสวนหรอกว่ะ
โอ๊ย
โอ๊ย
ร้อนจะตายอยู่แล้ว
บ้านหลังนี้แหละพวกแกที่เจ้านายเขาย้ำนักย้ำหนาว่าอยากจะให้พวกเราอ่ะมาซื้อให้ได้อ่ะ
เฮ้ย บ้านอะไรก็ไม่รู้ไม่จะสวยเลย เก่าก็เก่าโทรมก็โทรมดูนี่เนี่ยหลังคาจะพังอยู่แล้วเนี่ยไม่จะอยากได้ไปทำไมเออแต่ว่าแกคุยกับนายหน้าแล้วใช่ไหมชื่ออะไรนะคุณยาใช่ไหม แกอย่าลืมบอกเขานะว่าต้องลดราคาให้เราสุดๆอย่าลืมนะเว้ยว่าเราจะต้องไปโกงบริษัทอีกอะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอีกนะ
เรื่องแบบเนี้ยฉันไม่พลาดอยู่แล้วอย่าฉันน่ะคุยกับคุณยาคร่าวๆเลยนะว่าจะให้คุณยาขายสักสิบล้านแล้วฉันก็จะไปเสนอเจ้านายขายสักสิบสามล้านเอากำไรเข้ากระเป๋าของพวกเราสามคนคนละล้านไปเลยอะแก
โอ๊ยแก อย่างนี้ก็ดีอะสิ ฉันเนี่ยจะเอาเงินก้อนนี้นะ ไปเที่ยวรอบโลก และแต่ละที่ที่ฉันไปนะ ฉันจะเก็บผู้ชาย เก็บผู้ชาย เก็บผู้ชาย ให้เป็นคอลเลกชันเลยล่ะแก
<laughs> แกนี่เป็นความคิดดีเอาเงินไปเที่ยวรอบโลกแต่ถ้าโกงเจ้านายได้เงินมาล้านหนึ่งเนี่ยฉันจะเอาไปทำอะไรดีนะอ่ะฉันรู้ละฉันเอาไปดาวน์รถสปอร์ตดีกว่าฉันจะเอาไปดาวน์ล้านหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราก็ไปโกงโปรเจกต์อื่นๆอื่นๆแล้วฉันก็จะไปโปะโปะโปะสักวันหนึ่งฉันก็จะต้องเป็นเจ้าของรถสปอร์ตราคายี่สิบล้านเป็นของตัวเอง <laughs> เอ้ย เอ้ย
พวกแกสองคนนี่มันชั่วจริงๆเลยนะเหมาะสมแล้วที่เป็นเพื่อนของฉันนะ ส่วนฉันเองถ้าได้ล้านหนึ่งมานี่ก็คงจะเอาไปศัลยกรรมที่เกาหลีอะแกฉันกะว่าฉันจะไปเปลี่ยนแท่งจมูกสักหน่อยอะอันเนี้ยทำมาแค่หมื่นเดียวเองจะเปลี่ยนอัพสักแบบห้าหมื่นไปเลยจะได้พุ่งๆ
เออพุ่งเป็นนอเลย <laughs> งั้นฉันว่าแกเอาไปเติมหน้าอกด้วยดีไหมฉันว่าหน้าอกแกเนี่ยทำข้างละสองแสนเนี่ยมันน่าจะสวยขึ้นนะ
ดีเหมือนกันนะแกจะได้บึ้มๆไปเลยอะ
เออ เออว่าแต่คุณยาในหน้าอะไรของแกเนี่ยไม่จะมาทีเนี่ยให้พวกเราสามคนมายืนรอตั้งนานแล้วนะเหนื่อยด้วย
นั่นน่ะดิแกนัดก็ไม่เป็นนัดเสียเวลาพวกเราสามคนหมด งั้นเดี๋ยวฉันลองโทรหานางก่อน
รับยัง
ฮัลโหลค่ะคุณยา แนนเองนะคะตอนนี้คุณยาอยู่ไหนแล้วอะคะ
คุณแนนถึงแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถึงแล้วรออยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ พอดีว่ายากำลังจะเข้าไปนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแนนรออยู่ตรงนี้นะคะ
หรือว่าไง
โอ๊ย บอกให้รอตรงนี้ก่อนใกล้ถึงแล้วเสียอารมณ์เสียเวลาชะมัดเลย
อะไรวะนี่ขนาดพวกเรามาสายแล้วมันยังสายกว่าเราอีกวะเนี่ย
โอ้
โฮ้ยคุยมาตั้งนานแล้วบ้านนี้มันมีคนอยู่เลยยังไงวะอยากจะเข้าไปร้อนข้างในซะหน่อยร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย เฮ้ย มีคนแล้ววะ
ใครวะแกฉันว่าหน้ามันคุ้นๆว่ะ
หรอ
ฉันรู้แล้วว่าใคร ไอ้ชวินไง
ชวิน
ไอ้ชวินไหนอะ
ก็ไอ้ชวินไง
ชวินไหน
เออ
ก็ไอ้ชวินเพื่อนเก่าพวกเราตอนสมัยม.ปลายไงที่มันแย่งทุนพวกเราสามคนเข้ามหาลัยอะ
อ๋อ ไอ้ชวิน ตอนที่เรียนอะนะฉันอะโคตรจะเกลียดมันเลยแต่อาจารย์อะแกโคตรรักมันเลย
ใช่ฉันก็หมั่นไส้เหมือนกันแหมทำเป็นเรียนเก่งจริงๆพวกเราเนี่ยผลการเรียนก็ไม่ต่างจากมันหรอกแต่มันเนี่ยอาศัยความจนปาดทุนพวกเราไปเฉยเลยไม่งั้นน่ะเราได้อยู่มหาลัยเดียวกันหมดแล้ว
แก ฉันว่าเราสามคนมีอะไรสนุกสนุกทำกันแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้ ชวินเพื่อนเก่ามานี่หน่อยสิ
อ้าวแนน บิ๋มโอ มาทำอะไรเนี่ย
พอดีว่าพวกฉันมาดูบ้านอะว่าแต่ชวินสบายดีไหมอะ
ฉันน่ะเหรอ
ก็คงจะไม่สบายดูจากสภาพแล้วเนี่ยจนยังไงก็จนอย่างนั้นเลยอะแล้วดูแต่งตัวสิเสื้อยืดกางเกงขาสั้น รองเท้าแตะแถมถือไม้กวาดอีกอะ
อื
อุ๊ย
ม
นั่นน่ะสิแต่ก่อนแต่งตัวดูจนยังไงตอนนี้ก็ยังจนอยู่อย่างนั้นนะแก
<laughs> นี่ไอชวิน ฉันแนะนำอะไรให้แกไหม ถ้าแกอยากจะเปลี่ยนตัวเองอัพตัวเองแต่ไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยนะเอาเสื้อผ้าเก่าๆของฉันไปใส่ไหมที่บ้านฉันเนี่ยนะมีเสื้อผ้าเก่าๆที่รอบริจาคให้เด็กยากไร้อยู่เป็นถุงเลยว่ะแกจะเอาไปใส่ก่อนเด็กยากไร้ไหมล่ะ <laughs> เออนี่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 ว่าแต่แกเองเนี่ยมาทำอะไรที่นี่วะ
อ๋อฉันก็
อ่าฉันว่าแกไม่ต้องบอกดีกว่าฉันพอจะเดาเองถูกว่าแกคงน่าจะเป็นแค่คนสวนอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ <laughs> ดูจากสภาพแบบนี้เนี่ยคงไม่พ้นคนสวนแล้วว่ะ
แกแต่ว่า คนสวนอ่ะเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะ อืมเท่าที่ฉันคิดออกนะก็คงจะ คลุกตัวอยู่กับขี้วัวขี้ควายอืมพูดแล้วเหม็นอ่ะ
นี่อย่างไอชวินเนี่ยมันเป็นแค่คนสวนมันสู้พวกเราสามคนไม่ได้หรอกไอชวินฉันก็ไม่อยากจะอวดหรอกนะแต่ฉันอยากจะบอกให้แกเอาบุญฉันสามคนเนี่ยนะทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่โตมากเลยด้วยบริษัทของฉันเนี่ยเป็นบริษัททำอสังหาริมทรัพย์เจ้าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยนะประเภทแบบซื้อบ้านมาราคาถูกๆแล้วเอาไปขายในราคาแพงๆแบบเนี้ยคนอย่างแกเนี่ยคงเข้าไม่ถึงหรอกใช่ไหมแล้วแกรู้ไหมว่าฉันสามคนเนี่ยทำงานคนละตำแหน่งเลยนะเว้ยฉันเนี่ยทำโฆษณาวันๆฉันก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่หลอกขายโฆษณาให้เจ้านายโง่ๆไปวันๆเจ้านายฉันก็เอาไปขายในราคาแพงๆให้กับลูกค้ามาซื้อพื้นที่โฆษณา <laughs> แค่นี้ฉันก็อยู่ได้แล้วเว้ย
ส่วนฉันเนี่ยนะทำงานการตลาดที่มาซื้อบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดว่าขายได้อะฉันจะไปอัพราคาแล้วก็จะเอาเงินส่วนนั้นอะมาทำให้พวกเราสามคนที่หายเหนื่อยเลยแก
เออ แล้วฉันเองก็ทำงานตำแหน่งบัญชี วันวันหนึ่งก็อยู่กับตัวเลขอะแก และอย่างบริษัทฉันเนี่ย เจ้านายมันก็โง่ ไม่รู้หรอกว่าพวกฉันอะโกงค่าคอมมิชชั่น เอาเข้ากระเป๋าตัวเองตั้งหลายบาทล่ะ
เอ้ย เป็นไงทำงานเป็นทีม
นี่พวกนายทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน แล้วก็โกงเจ้านายตัวเองเนี่ยนะ
แล้วทำไมล่ะวะ คนเราเนี่ยถ้ามันอยากจะเจริญเนี่ยนะมันก็ต้องหาช่องทางทำเงินของตัวเองสิเว้ยชีวิตมันจะได้ไม่ดักดานไปแค่คนสวนใครบางคนแถวนี้ไงวะ
แก แต่ฉันว่าฉันไม่แปลกใจเลยนะ ที่ชวินน่ะมีสภาพอย่างเงี้ย จนยังไงก็ยังจนอยู่อย่างนั้นนะแก
ก็ยังว่าเลยนะที่มันจนอยู่อย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันโง่ไงแล้วคนโง่ๆเนี่ยมันก็จะดึงดูดมาอยู่กับพวกคนโง่ๆเหมือนกันคนสวนโง่ๆมาอยู่บ้านเดียวกับเจ้านายเจ้าของบ้านโง่ๆที่คิดจะขายบ้านในราคาถูกให้กับพวกเราเพราะคิดว่าพวกเราจะเอาไปทำมูลนิธิช่วยเหลือคนยากไร้ปัญญาอ่อนบ้านราคาถูกๆเนี่ยเขาก็ต้องไปขายในราคาแพงๆเอากำไรเข้ากระเป๋าตัวเองสิเว้ย
คนโกงมันก็ดึงดูดคนโกงมาอยู่ด้วยกันนะเนาะจะบอกอะไรให้นะ ฉันว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ย คงไม่ขายบ้านหลังนี้ให้กับพวกแกหรอก
แกรู้ได้ยังไง
ก็เพราะเจ้าของบ้านหลังเนี้ยไม่มีนโยบายที่จะขายบ้านให้กับคนโกงไง
หืมปากดีนักนะมานี่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ้าวคุณยา คุณยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยาที่เป็นนายหน้าจะมาขายบ้านหลังนี้พวกเราไง
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณยาคุณยามาพอดีเลยครับกำลังเกิดเรื่องเลยครับคุณยาครับไอ้คนสวนเนี่ยครับมันเสียมารยาทกับพวกเราครับคุณยาคุณยาจัดการมาให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณยาต้องไล่มันออกเลยนะคะ
ไล่ออกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมคุณยาจะไล่ไอ้คนสวยคนนี้ออกไม่ได้อะคะ
ก็คุณคนนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านที่คุณกำลังจะมาซื้อนี่แหละค่ะ
ฮะ
ฮะ เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
ใช่ ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ทำไม ฟังแล้วหน้าซีดเลยเหรอ น้อย อยากจะซื้อบ้านหลังนี้ในราคาถูก แล้วไปโกงเจ้านายตัวเอง เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง พวกแกนี่มันชั่วจริงเลยนะ อยากจะได้ผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองเหรอ ฉันไม่ขายเว้ย
เออสวีน พวกเราสามคนเป็นเพื่อนกันนะ เราสามคนเป็นเพื่อนรักกันไงจะไม่ได้หรอ
ใครเป็นเพื่อนแก ไอ้แนน แกที่ทำชั่วกับฉันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะ นึกว่าสันดานจะเปลี่ยน แต่ที่ไหนได้ นิสัยสันดานไม่เคยเปลี่ยน นิสัยเลวยังไงก็เลวอย่างนั้น ชั่วยังไงก็ชั่วอย่างนั้น สารพัดความชั่ว ความชั่วมารวมตัวกัน ก็เป็นซุปเปอร์ชั่วเลย <laughs> คอยดูนะ บริษัทที่จะมาซื้อบ้านฉันเนี่ย เจ้าของบริษัทเป็นเพื่อนของฉัน เข้าทางฉันเลย เดี๋ยวฉันจะโทรหาเพื่อนของฉัน ไอ้นันลืนนาถ
เฮ้ย
ฮัลโหล ไอ้นันลืนนาถเหรอ ที่เราคุยกันว่าจะขายบ้านของฉันให้กับบริษัทแก ตอนนี้ลูกน้องแกมาถึงที่บ้านฉันแล้วนะ ฉันจะบอกอะไรให้ว่าลูกน้องของแกโกงบริษัทของแกไปเยอะแล้ว จริง ฉันแนะนำเลยนะ ให้แกจำรายชื่อต่อไปเนี่ยไว้ โอลาน บุ๋มบิ๋ม แล้วก็แนน
ไอ้
แกไล่ออกได้เลย ถ้าแกไม่ไล่ออกนะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ แกกับฉันมีอะไรเราไม่ต้องมาหุ้นกัน
ไอชวิน แกทำกับพวกฉันแบบนี้ไม่ได้ด้วย
ทำไมจะทำไม่ได้ เตรียมรับโทรศัพท์ได้เลย อุ๊ย โทรศัพท์ พูดปุ๊บก็ดังปั๊บ
แก
เฮ้ย ข้อความเข้าว่ะ
แก ฉันโดนไล่ออกอ่ะ
เฮ้ย ฉันก็โดนไล่ออกเว้ย
แกสองคนแกนั่นแหละ
เฮ้ย
ไอ้ชวิน
ทำไม
แกต้องช่วยพวกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะช่วยทำไม ไอ้พวกคนชั่วฉันไม่ช่วยหรอกนะ ออกจากพื้นที่บ้านฉันไปเลยนะ มายืนเหยียบให้แผ่นดินมันต่ำแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ ออกไปเลย หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจ โอเค ฉันโทรเรียกตำรวจเพื่อนฉันเป็นตำรวจ
เฮ้ยหยุดไว้หยุด
เพื่อนฉันเป็นตำรวจเป็นทนายความด้วย
ไปไม่ได้เว้ย ไปไม่ได้เว้ย เฮ้ยไปสิเว้ยเฮ้ย
เพื่อนฉันเพื่อนฉันมีหลายคนนะ หมอก็มี หมอดูก็มี จะเอาใคร